สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง New Sky Boom กันนั่นเองซึ่งวันนี้เราก็จะกลับมาลงคลิปกันแล้วนะอ่าวันนี้เราก็อยู่กันในเกมนอนสู้ผีกันอีกแล้วนะทุกคนหลังจากที่ห่างหายกับเกมนี้ไปนานเนาะแล้วก็จะไปเริ่มกันเลย อุ้ยเรามีชุดคู่ด้วยนะคะเนี่ย พ่อหนุ่มนักบาสก็มีด้วย โอเคแล้วก็จะไปกันเลยเนาะ แล้วก็จะหาห้องที่มันมีเงินเนาะมันมีหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่มีนะทุกคนอ่ะงั้นเอาตรงนี้ก็ได้ อุ้ยจะเริ่มแล้วทุกคน อัพประตูเลยจ้า อุ้ยอันนี้ก็ดีอยู่นะได้หนึ่งบาท รออัพเตียงนะคะทุกคน อุ้ย ทำไมมาไวจังเลย เราต้องสร้างปืนเพิ่มนะนางจะได้ไปไวๆเนาะ รอรอ อุ้ยตอนนี้ผีแบบเลือดเอ้าปรับเป็นเลเวลสูงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงินเราก็เชื่องช้าด้วยนะทุกคนเนี่ยเราเราจะรอดหรือเปล่านะทุกคนเรามาดูกัน น่าจะรอดนะเนี่ยโอเครอดนะ หวังว่าผีจะไม่กลับมาอีกเนาะ เดี๋ยวเรามาส่องเพื่อนบ้านกันดีกว่าอืมดีอยู่ โอ้อันนี้ก็ดีนะเนี่ยโอ้คนนี้ควรอัพประตูนะจ๊ะ โอเคเรามาโฟกัสเราดีกว่า เราอัพประตูเลยจ้าไม่รู้ว่าฉันจะรอดหรือเปล่า ตอนนี้ผีกำลังตีบ้านคนนี้อยู่นะจ๊ะ เอ้าเลเวลสามแล้วเรายังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะเนี่ย ศึกนี้คือรุนมาก โอเคต่อไปเราก็รออัพเตียงเนาะ ว่าแต่ผีจะไปตีบ้านไหน บ้านแฝดของเรานั่นเองแต่แฝดของเราคือเอิ่ม นางจะรอดหรือเปล่าเนาะ เราเนี่ยจะรอดหรือเปล่า คิดว่าเรายังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย ประตูเลยจังหวะนี้ เลเวลสี่แล้วโอ้ my god เอาแฝดเราไม่รอดนะเนี่ยขอ ขอขุดเจาะบ้านเพื่อนเนาะ อ้าวอ้าวเดี๋ยวพี่ใจเย็น ใจเย็นก่อนเนาะเนาะใจเย็นก่อน โอ้โหทุกคนเราไม่รอดเลยอ่ะ แบบ ผีแบบเปลี่ยนใจไงแบบอยากให้เราอยู่ต่อไม่อยากหน้าเราหรือเปล่า เฮ้ยคนนี้คืออัพบ้านดีเวอร์ โอ้ยฉันต้องอัพบ้านไวๆนะทุกคน โอเค ว่าแต่เพื่อนยังอยู่ดีหรือเปล่า เกือบตุยนะเนี่ย โอเคทุกคนแล้วก็ ขอเงียบหน่อยเพราะว่าเราจะตั้งใจเล่นเกมนะ อุ้ยตอนนี้คือผีมาแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าจะมีเสียงรบกวนอะไรนะทุกคน อ่ะ โอ้โห ทำไม ทำไมไวจังเลย ไว้ชีวิตก่อนนะคะคุณผี เฮ้ย ตอนนี้ผีกับจะตุยแล้ว อ้าว คุณผีรอดนะคะเนี่ย ฉันไม่ยอมหรอกยังไงฉันก็ไม่ยอม เรามาส่องเพื่อนบ้านกันดีกว่าเนาะ โอ้โห ไปไกลกันมาก อุ๊ย อุ๊ย ศึกนี้ผีอาจจะไม่รอดนะทุกคน อุ๊ย แต่ผีก็รอดอยู่ดีเนาะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆนะแบบนิดเดียวแบบจริงๆเลยอะ โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้เอาไง เอาไง โอเคชนะแล้วทุกคนอะ เราก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ อุ๊ย เราเลือกอะไรดี เสียงแบบ อะไรเนี่ย โอเค เรานี้ดีกว่าทุกคน โอเค ก็ขอจบคลิปนี้ไปกันเลยนะ